จับกลุ่มเลยครับ จับกลุ่มเลย จับกันให้ได้ อ่ะอ่ะเดินหา
ประโยคแรกครับผม
อ่ะประโยคแรกเนาะ
ประโยคแรกนะครับจำไว้นะครับ สำรวยหรือสำลีก่อนไม่รู้ อ่ะกลุ่มสอง
ควายไล่ควิดม้า
มามาครับ
ม้า ใส่ควิดควาย
อยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าทุกคนมีโอกาสครับ แต่ทุกคนมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นทั้งนั้น มีใครร้อนทุกข์ร้อนใจเราก็ให้กำลังใจได้อยู่เสมอ ก็หวังว่าความฝันของผมเนี่ย จะขยายผลไปสู่ความฝันความฝันที่สูงสุดที่เราจะมีสังคมที่เข้มแข็งขึ้นดีขึ้นนะครับ ในประเทศของเราครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ สิบ ปียุวพัฒน์ค่ะ เพราะว่าได้ทุนต่อเนื่อง กับยุวพัฒน์นี้มาเป็นเวลา สิบ สิบ ปีเต็มๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
แต่ถามว่าแนวความคิดที่ผมจะทำยังไงเพื่อจะตอบแทนบุญคุณ มีอยู่คำเดียวครับคือ เป็นคนดีของสังคม
ทุกบาททุกสตางค์ที่มูลนิธิให้มาเนี่ย ถ้าเทียบกับเราแล้วล่ะเป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก บุญน้อมจะคืนให้กับมูลนิธิ แล้วตั้งใจจะคืนให้เป็นสิบเท่ายี่สิบเท่านะเพราะนั้นแล้วก็อยากจะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆ
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนที่เธอหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ
พรหมลิขิตที่พบมูลนิธิยุวพัฒน์ มันทึ่งนะน้อง เพราะว่าพี่รู้ว่าวันแรกตั้งใจยังไง แต่วันนี้มันเป็นพรหมลิขิตที่คุณอนุชาบอกว่าเลือกมูลนิธิยุวพัฒน์ เพราะเข้าไปคลิกดูว่ามีมูลนิธิไหนบ้างที่ผมสามารถจะช่วยได้ และผมก็บังเอิญไม่รู้ว่าทำไมถึงเลือกมูลนิธิยุวพัฒน์ แล้วก็ ไม่ผิดหวัง ที่เลือกมูลนิธิยุวพัฒน์ อยากจะขอขอบคุณทุกคนในฐานะที่เป็นพนักงานคนแรกของมูลนิธิยุวพัฒน์และได้มีโอกาสเห็นมูลนิธิยุวพัฒน์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบ ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ จากเด็กบ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตอนนี้กลายเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วครับ ขอสัญญาว่าจะเป็นคนดีของสังคมนะครับ จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วก็จะตอบแทนตามที่ปณิธานของท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน ตั้งใจไว้ครับผม
วันนี้พวกเราเรียนจบมีงานทำมีอาชีพที่มั่นคงครับต่อไปในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ ช่วยกันนะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือน้องๆรุ่นต่อไปนะครับ
ภูมิใจและ ขอบคุณมูลนิธิอะค่ะที่ได้ให้โอกาสนี้จากเด็กตัวเล็กๆได้เดินตามความฝันของตัวเอง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ